เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับออนไลน์นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราจริงๆนี่นะฮะ บทสนทนาผ่านทาง Messenger แล้วก็แอปพลิเคชัน ไลน์ ครับพร้อมกับการโอนเงินเข้าบัญชีของนางสิริรัตน์ ขุนทองธนาคารกรุงไทยเป็นหลักฐานที่นางสมศรีพิสุทธิ์ไกรอภัยวงศ์ข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับใช้แจ้งความดำเนินคดีครับ หลังจากที่ว่าถูกมิจฉาชีพแฮ็ก Facebook แล้วก็แชทยืมเงินเพื่อนใน Facebook ทั้งครูเพื่อน รวมไปถึงนะครับผู้ใหญ่บ้านหลงเชื่อโอนเงินไปกว่า หกหมื่น บาท นางสมศรีพิสุทธิ์บอกว่าเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมฮะ ขณะที่สอนหนังสืออยู่นั้นครับมีผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งโทรศัพท์มาถามว่า Facebook มีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่ามีข้อความในส่งไปยืมเงินเพื่อนใน Facebook พร้อมๆกันหลายคนเลย ซึ่งตอนนั้นก็ตกใจมากครับแล้วก็พยายามที่จะเข้า Facebook ในชื่อตัวเองแต่ก็เข้าไม่ได้ครับ ก็เลยใช้วิธีการโทรศัพท์บอกเพื่อนที่รู้จักให้ช่วยแจ้งเพื่อนๆใน Facebook ว่าอย่าหลงเชื่อโอนเงินโดยเด็ดขาดครับ ตำรวจก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นจะทราบว่าบัญชีปลายทางที่ถูกหลอกให้โอนไปเป็นบัญชีของหญิงคนหนึ่งครับมีอาชีพขายของออนไลน์ อยู่ที่จังหวัดกระบี่ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการติดต่อไปยังธนาคารเจ้าของบัญชี และขณะเดียวกันนะครับก็ได้แจ้งเตือนผู้ที่ใช้ Facebook หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ ก็ต้องเตือนกันนะครับใครมีการยืมเงินกันไม่เห็นหน้าฮะอย่าให้ยืมนะฮะจะเจอแบบนี้เลยนะครับ